สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการออกเหล็กที่หักแบบนี้โดยที่ไม่ต้องใช้ตู้เชื่อมด้วยการใช้สองสิ่งนี้ก็คือกาวร้อนและเศษขี้บุหรี่ที่ถูกเผาแล้วหรือเศษธูปก็ได้แต่ลุงตุ้ยจะใช้เศษขี้บุหรี่แบบนี้นะครับผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชม พร้อมกันนะครับเมื่อเราจะทำสิ่งเหล่านี้นะเราก็ต้องดูตำแหน่งที่มันหลุดออกมานะครับว่าเขาหลุดออกมาจากตำแหน่งตรงไหนเราต้องหาจุดโฟกัสก่อนนะครับนี่เราก็ต้องหาจุด จุดที่เขาหลุดออกมาก่อนเพื่อที่เราเราจะได้วางตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเราก็หาไป แบบนี้นะครับนี่อันนี้น่าจะได้เพื่อนเมื่อเมื่อเรารู้ตำแหน่งแบบนี้แล้ว เราก็ เอากาวหยอดเข้าไปก่อนเลยนะครับเพื่อระวังมือด้วยนะครับ นี่ระวังตำแหน่งที่ของเขาหลุดออกมา แล้วก็กดเอาไว้ให้แน่นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วเราก็หยอดด้วยกาวร้อนของเราไปก่อนระวังมือนะครับเพื่อนๆ อ่าลุงตุ้ยก็ระวังเนี่ย ติดเข้าไปก่อนอย่างนี้นะครับอ่าแล้วรอให้มันอยู่ตัวก่อนนะครับ เมื่อมันอยู่ตัวอย่างนี้แล้ว เราค่อยติดตำแหน่งต่อไปแบบนี้นะครับเราก็กดให้ให้แน่นให้ ให้กาวแห้งแป๊บหนึ่งเมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนเราก็ติดให้ครบสี่จุดเลยนะครับจุดไหนเป็นรอยต่อเพื่อนเราก็ แตะเข้าไปเลยเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ปล่อยให้แห้งก่อนนะครับระหว่างนั้นเราก็จะมาดูขี้บุหรี่ที่เราเตรียมไว้ก่อนที่เราจะใช้งานนะ เพื่อนเราก็ต้องบดให้ให้ละเอียดเป็นผงๆเลยนะครับด้วยการทำแบบนี้นะครับหาอะไรมากดกดเข้าไป อย่างนี้นะครับ อ่ากดให้เป็นผงละเอียดเลย ระหว่างที่เรารอรอกาวแห้ง แบบนี้นะครับ เมื่อได้ป่นๆแบบนี้แล้วและกาวอันนี้แห้งพร้อมแล้ว เราก็จะมาลองดูก่อนอื่นเพื่อนก็ต้องหาพื้นที่ดี การกาวหกลงมามันจะได้ไม่เสียหายนะครับก็ด้วยการวางลงไปที่รองแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนก็เอาเศษฝุ่น เศษขี้บุหรี่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่เข้าไป นี่นะครับทีละด้านนะครับนี่ใส่เข้าไปก่อนเลยโปะเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่กาวร้อนเข้าไปเลยนะครับ หยดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับ แป๊บเดียวเองไม่ถึงหนึ่งนาทีปล่อยให้ควันเขาทำงานแป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับด้านมาฝั่งนี้ก็คือทำรอบๆเลยนะครับอ่าเราก็ทำตำแหน่งที่เราต้องการเลยอ่าตรงไหนที่ยัง ยังไม่ได้ทำอยากทำก็คือเชื่อมไปเลยแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป นี่ความร้อนก็จะทำงานกับผง ปฏิกิริยากับผงฝุ่นนะครับนี่ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้ ให้เขาเซตตัวแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อเราทำแบบนี้แล้วมันแข็งแล้วนะเพื่อนมันแข็งมากเลยรู้ไหม เนี่ยเพื่อน เนี่ยแข็งมากเลย เราก็หาคัตเตอร์ หรือกรรไกรก็มาปาดเก็บก็ได้นะครับเก็บรอบๆนี้ให้มันดูสวยงามนะครับลุงตุ้ยก็จะใช้กรรไกรเนี่ยเก็บ เก็บชิ้นงานที่มันขรุขระแล้วแต่เก็บให้เรียบร้อยนะเพื่อน มันอยู่ที่เรานะเราก็ค่อยๆทำไปแบบนี้นะครับ เหล็กที่ลุงตุ้ยทำตัวนี้มันเป็นที่ขาของที่ตากผ้านะครับเนี่ยมันหลุดออกมามันเป็นเหล็กที่บางนะเพื่อนถ้าเราไปเชื่อมเราไปออกถ้าเครื่องเราเชื่อมไม่เป็น มันก็จะทำให้เหล็กขาดได้นะครับเพราะเหล็กพวกนี้มันเป็นเหล็กบางๆนะครับแต่ถ้าลุงตุ้ยใช้วิธีนี้แล้วก็เหมาะสำหรับเพื่อนที่ไม่มีตู้เชื่อมอย่างนี้นะครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็ใช้ คัตเตอร์หรือว่าเครื่องมือที่คมๆค่อยๆสกัดออกแบบนี้นะครับทำให้มันดูเรียบๆอย่างนี้นะเพื่อนๆเราก็ค่อยๆเก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ อ่าอันไหนที่มัน มันไม่สวยเราก็ค่อยๆแต่งเอาอย่างนี้นะครับ เพื่อนต้องระวังมือนิดนึง เพื่อนแบบนี้นะเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนมันแข็งมากเลยนะเนี่ยเนี่ยข้อไงก็ไม่หลุดนะเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นไหมครับแข็งแข็งเลยเนี่ย สุภาพสตรีก็ทำได้นะครับไม่อันตรายด้วยนะครับเพื่อน อ่ามันไม่ใช่ ตู้เชื่อมเราบางทีเราก็ไม่มีนะ อ่าลุงตุ้ยก็ไม่มีนะตู้เชื่อม เนี่ยเราก็ต้องตุ้ยทำอะไรก็ใช้แบบนี้แต่ขอบอกก่อนนะเพื่อนๆว่าเป็นงานที่เล็กๆนะ เป็นงานแค่เล็กๆเช่นราวตากผ้าอาจจะไปทำเป็นเหล็กที่เป็นโครงหลังคาหรืออะไรใหญ่ๆหนักๆไม่ได้นะครับอันนี้มันทำเฉพาะขาเล็กๆมันไม่หนักมากนะครับอย่างนี้เราก็จะมีของใช้โดยที่เราไม่ต้องทิ้งนะครับถ้าเพื่อนดูอันไหนที่มันยังดูแล้วว่า มันยังเป็นรูแบบนี้ นี่ เป็นรูเว้าๆแบบนี้เราก็แต่งเติมได้นะครับเพื่อนๆอันไหนที่มันยังไม่เรียบร้อย เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เนี้ยนะครับนี่ เราก็ปาดให้ดีนี่นะครับเราก็ทำไปแบบนี้นะครับตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยนะเป็นรูอยู่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เพื่อน นี่เราก็ ใส่ฝุ่นผงฝุ่นเข้าไปแบบนี้เลย นี่แต่งให้ดีก็ได้นะครับเพื่อนกดให้มันแบบ แน่นๆก็ได้แบบนี้นะพอมันแน่นแบบนี้แล้ว เพื่อนเนี่ยเรียบๆแบบนี้นะ เมื่อเราทำเสร็จ นะเราก็กดให้แน่นๆแบบนี้นะเราก็ หยอดกาวเข้าไป นี่เลยเห็นไหมเพื่อน นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนต้องทำทีละจุดนะอย่าอย่าทำทีเดียวพร้อมกันนะทำทีละจุดก่อนเพราะว่า ระหว่างที่เรากำลังจะกลับด้านขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ฝุ่นนี่หลุดออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องทำไปทีละจุดไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำไปแบบนี้ นี่ใส่กาวให้มันทั่วถึงนะครับตรงไหนอีกเราก็ดูให้รอบข้อไหนที่มันยังไม่ทั่วเราก็ดูนี่ตรงนี้มันตุ้ยจะใส่ตรงนี้ นี่แบบนี้ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ ก็จะมาประมาณแบบนี้แล้วเราก็แต่ง เราเราก็แต่งให้มันเรียบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะประมาณอย่างนี้นะ เพื่อนๆเนี่ยเราก็ แต่งให้มันไม่ขรุขระ เพราะว่าเวลามันมันโดนกาวแล้วมันจะพองนะครับมันก็จะขรุขระอย่างนี้เราก็ปาดให้มันเรียบๆระวังมือนะครับนี่ นี่แบบนี้นะแต่เพื่อนต้องรอให้มันกาวมันแข็งตัวด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบทำนะครับ อ่ารอให้กาวมันแข็งตัวนิดนึงนี่ นี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้แต่ลุงตุ้ยทำไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ลุงตุ้ยไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อยสักเท่าไหร่แต่ว่าวิธีการเนี่ยคือทำแบบนี้ นี่เพื่อนๆแล้ว หลังจากกาวแห้งแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูผลงานต่อไปนะครับเราก็จะมาปูพื้นกัน กันเลอะ <laughs> เดี๋ยวลุงตุ้ยเดี๋ยวเราจะพ่นสีกัน แบบนี้ อ่า นี่นะครับเพื่อนบอกก่อนนะว่าถ้าเพื่อนมีเวลาหรือว่ามีเครื่องมือที่มากพอเพื่อนๆเราก็กระดาษทรายขัดหรือตะไบก็ได้นะถูให้มันเรียบๆก่อนอย่างนี้นะครับ นะถูให้มันเรียบให้มันเกลี้ยงเกลา แล้วเวลาเราเราพ่นสีแล้วมันจะสวยงามแต่เนี้ยลุงตุ้ยทำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเพื่อนก็ไปดัดแปลงเอา นะครับ ว่ามันควรจะเป็นแบบไหน นี่นะนี่ลุงตุ้ยก็ทำให้ดูเป็นแบบ อ่าเป็นตัวอย่างดีกว่านะเรียบเนี่ยมันแข็งมากเลยนะเพื่อนเนี่ย เนี่ย อืม อืมอืม เนี่ยไม่หลุดเลยเพื่อนแข็งมากหลังจากที่เราทำตรงนี้แห้งเรียบร้อยแล้วแล้วดูมันแข็งแรงแล้วนะเพื่อนเราก็เอาสีเก็บมาเก็บตอนนี้ เราลุงตุ้ยไม่มีสีชมพูนะลุงตุ้ยก็เลยใช้สีดำแบบนี้นะครับอ่าเราก็พ่นเก็บงานไปแบบนี้นะครับ นี้นะ นะครับ เราก็มีขาเหล็กที่กลับไปยึดได้เหมือนเดิมแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันนะครับรอให้สีแห้งแป๊บหนึ่งนะครับอันเนี้ยพูดถึงเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไปทำอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับพวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยมันไอ้ตัวนี้มันเชื่อมได้หมดเลยนะครับมันแข็งแรงมากเลยแล้วเพื่อนๆก็ลองดูนะครับเดี๋ยวรอสีแห้งแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับเมื่อเราได้อย่างนี้กาวตัวนี้สีแห้งแล้วนะเพื่อนๆมันแข็ง <laughs> มันแข็งมากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปเทสดูแล้วกันว่าสูตรนี้มันโอเคอยู่นะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเพื่อนเราก็จะมาประกอบกันแล้วก็วางให้ดี แบบนี้ ใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็ขันให้แน่น นี่ เราก็ขันให้แน่นอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่น็อตหัวท้ายทั้งสองข้างเลยนะครับแม้มันก็แข็งแรงได้เหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับเนี่ยยึดได้เลย นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ตู้เชื่อมเพื่อนบางคนก็ไม่มีกาวก็หลอดแค่สิบกว่าบาทนะครับก็ใช้งานได้อีกเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ แข็งแรงเลยเพื่อนเห็นไหมครับ นี่ยกยังได้เลยนี่ไม่หลุดด้วยเห็นไหมครับ นี่ โอเค ก็เพื่อนลองไปทำดูนะครับสุภาพสตรีก็ทำได้แต่เรื่องกาวอะไรก็ต้องระวังนะครับเพราะกาวร้อนเวลาติดแล้วมันจะแกะยากก็คลิปนี้ลุงตุ้ยก็เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ